อดีตเคยค่าตัวเป็นแสน ปัจจุบันผันตัวเป็นแม่ค้าริมถนน อดีตที่เคยดังเป็นพลุแตกจากผลงานลูกทุ่งเบรกแตกสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่อย่างอ้อยใจแดนอีสาน จากคนที่เคยมีค่าตัวเป็นแสนๆ ตอนนี้เธอได้กลายเป็นแม่ค้าขายยำแหนมเต็มตัวไปแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวมีโอกาสได้มาเปิดใจกับหนูแหม่มสุริวิภา ในรายการโต๊ะหนูแหม่มถึงชีวิตตอนนี้ ซึ่งเธอเล่าว่าต้องเตรียมของและเข็นรถมาขายยำแหนมเป็นประจำทุกวันหน้าโลตัสพุทธมณฑลสาย 4 เวลาไปขายของลูกค้าทักเราว่ายังไง เขาก็เรียกคุณแม่คุณแม่ เราก็ไม่รู้หรอกว่าความดังมันเป็นยังไง แต่มีคนเหมารถมาจากนครสวรรค์มาจากพิษณุโลก มาทางเหนือเยอะเลย มาทุกที่ไม่ว่าจะเป็นพัทยาบางแสน เราก็บอกว่าไม่เคยดูละครตัวเองเลย ก็ภูมิใจ แต่ว่าไม่เคยเห็นตัวเองเลย ซึ่งก็เพิ่งมาเคยเห็นผลงานตัวเองเมื่อกี้ในรายการก็ดีใจมากๆ ว่ามันเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ ผันตัวมาขายยำแหนมกี่ปีแล้ว ก็ขายมาตั้งแต่เข้าวงการ พี่น้องในครอบครัวขายยำแหนมหมด บางทีเมื่อก่อนมันจะหาบ 6-7 หาบ ทุกคนขายหมด เวลาตอนเย็นจะมาคุยกันว่าขายได้เท่าไหร่ ก็สนุกดีค่ะ ตอนนี้เราขายอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 อยู่หน้าป้ายรถเมล์ แต่ถ้าไปตั้งเร็วๆ เขาไม่ให้ตั้ง นอกจากว่าประมาณทุ่มครึ่งถึง4 ทุ่มถึงจะตั้งได้ แต่ตอนนี้คนมันก็มีไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะคนรีบซื้อแล้วก็รีบไป ช่วงโควิดหยุดไหม ไม่หยุดค่ะ หยุดไม่ได้ หยุดแล้วรายจ่ายมันก็มี ซึ่งเราก็จะเข็นรถไปขายตอนเวลาทุ่มหนึ่ง ซึ่งช่วงนั้นคนก็จะรีบซื้อรีบกลับ แต่มันก็ขายไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน บางวันลงทุนไป 4,000 แต่ขายได้ 600 ซึ่งเราก็หยุดทำไม่ได้ เพราะมันมีรายจ่ายเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับหมาแมว ซึ่งเงินจากรายได้ที่เราขายยำแหนมก็เอาไปอุทิศให้กับหมาแมวจรจัดหมด เป็นจำนวน100 กว่าตัว ขายของเสร็จต้องไปหุงข้าวกระทะใหญ่ๆ ทอดหมูเค็มแล้วเอาไปให้เขากินช่วงตี 1ถึงตี 2แถวป่าช้า อดีตดังมาจากเพลงอะไร ผัวฉันหายเหลือแต่ไฟแช็ก โดยได้รับฉายาลูกทุ่งเบรกแตกมา ช่วงนั้น 20 ปีที่ผ่านมารายได้วันละเป็นแสน แต่มาถึงตัวเองแค่ 1,000 บาท ยอมรับว่าตอนนั้นเชื่อคนง่าย และโดนหลอกมาโดยตลอด และก็มีคนเห็นแววติดต่อเราให้ไปเล่นหนังของออฟพงษ์พัฒน์ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีเรื่องใหม่ติดต่อเข้ามาแล้ว ส่วนยำแหนมก็ยังขายเหมือนเดิม หากใครสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้ที่ป้ายรถเมล์แถวพุทธมณฑลสาย 4 นะคะ